เคยเจอปัญหาในการเลี้ยงไส้เดือนใช่ไหมล่ะคะ ไส้เดือนกระดึบหนีไส้เดือนไม่ถูกสเปค ปัญหานี้แก้ได้ด้วยการเลือกสายพันธุ์ของไส้เดือนค่ะ แต่ละสายพันธุ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีข้อดีข้อเสียไง มาฟังกันค่ะ สายพันธุ์ขี้ตาเล่เขาจะกำเนิดในประเทศไทยจะมีตัวเหลือบสีฟ้า คุ้นๆไหมล่ะคะ ตัวใหญ่ไซส์ปานกลางเหมาะสำหรับกินอาหารสดแล้วก็มูลสัตว์ เขาจะโตช้าถ้าอาหารหมดเขาจะหนีเก่ง ต้องให้อาหารบ่อยๆค่ะ สายพันธุ์ Blue Worm สายพันธุ์นี้สกัดสารต้านเชื้อรา กินไม่เลือกขยายพันธุ์เร็วเหมาะสำหรับใช้กำจัดขยะในครัวเรือน เขาจะย่อยอินทรีย์วัตถุทุกชนิด ขยายพันธุ์เร็วต้องจับแยกบ่อยๆ ถ้าเกิดว่าตัวเขาอัดแน่นเขาจะชอบหนีค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพันธุ์ไทเกอร์ ตัวเขาจะแบนแล้วก็เป็นลำป้อง หางมีสีเหลือง กินเก่งเหมาะสำหรับเลี้ยงด้วยมูลสัตว์ขยะเปียก แต่ก็ไม่ชอบอากาศร้อนฟักไข่นานมาก ทำให้ขยายพันธุ์ช้าค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสายพันธุ์ African Night Crawler ตัวเขาใหญ่มากมีสีแดงปนเทา กินจุกินเก่งเหมาะสำหรับนำไปผลิตปุ๋ยอินทรีย์ จะได้คุณภาพดีตัวของเขามีโปรตีนสูง ถ้าเกิดว่าให้แต่อาหารดีๆเขาจะเลือกกิน ต้องให้กินอาหารขยะเปียกไปด้วย แล้วก็มูลสัตว์ จะทำให้เขาไม่เลือกกินค่ะ ถ้าจะเอาไปเลี้ยงหรือว่าปล่อยในสวนก็พิจารณาตามนี้นะคะ